สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในเรื่องของ word forms นะคะ word forms ก็คือรูปแบบของคำนั่นเองนะคะ มันสำคัญกับเรามากนะคะ เพราะว่าถ้าเรารู้นะคะ รู้จักคำในภาษาอังกฤษนะคะ ว่ามันทำหน้าที่อะไรนะ มันจะช่วยทำให้เราทำข้อสอบพวก grammar เนี่ยได้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเขียนด้วยนะคะ ทักษะของการเขียน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว word form เนี่ยมันสำคัญมากนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะต้องมาจำแนกให้ได้ว่า เอ๊ะ แล้วคำแต่ละคำเนี่ยนะคะ มันทำหน้าที่อะไร แล้วมันคืออะไรก่อนนะคะโอเค มาดูที่ word form คืออะไรนะคะ จะยกตัวอย่างให้ 4 คำนี้นะคะ จะมี 1 2 3 4 คำนี้นะคะ สังเกตว่านะคะคำทั้ง 4 คำนี้เนี่ยนะคะ base คำ base ของมันเนี่ยคือคำว่า suggest นะคะ suggest นะคะ พอคำที่ 2 นะคะ มันก็จะเป็นการเติม tion เข้าไปนะคะที่เป็น ion พอคำที่ 3 นะคะ กลายเป็นเติม t ive นะคะคำที่ 4 นะคะ ก็คือเป็น ive แล้วก็เติม ly นะ ทีนี้นะคะ ความหมายของมันเนี่ยคำว่า suggest เฉยๆเนี่ย มันเป็น verb นะคะ ตัวเนี้ยทำหน้าที่เป็น verb แปลว่าแนะนำนะคะ แนะนำ ทีนี้ถ้าเกิดเป็น suggestion เนี่ยนะคะ คือ base ความหมาย base ของมันจะอยู่ที่แนะนำนะคะ แต่ว่าพอมัน suggestion นะคะ หน้าที่ของมันเปลี่ยนไป มันทำหน้าที่กลายเป็นคำนามนะคะ กลายเป็นคำแนะนำนะ แต่พอมันเป็นกลายเป็น suggestive นะคะคำที่ 3 เนี่ย มันกลายเป็นทำหน้าที่เป็น adjective นะคะ ก็คือก็จะแปลว่าแบบที่แนะนำนะคะ ที่แนะนำอย่างนี้นะคะ พอเป็น adjective suggestively นะคะ suggestively เนี่ยก็กลายเป็น adverb นะคะ ก็คือเป็นแบบแปลว่าในเชิงแนะนำนะคะ อย่างแนะนำแบบในเชิงแนะนำอะอะไรประมาณนี้ เห็นไหมคะว่า suggest คำเดียวที่แปลว่าแนะนำเนี่ยมันสามารถทำหน้าที่ได้ถึง 4 รูปแบบโดยการที่เราเติมคำข้างหน้าหรือข้างหลังนะคะ อย่างตัวอย่างที่ยกเนี่ยมันจะเป็นการเติมคำข้างหลังเนาะ เป็นการเติมพวก suffix นะคะ suffix prefix พวกนี้นะคะ ยังจำได้ไหมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีการทวนให้นะคะ เอาละค่ะ มาดูเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ word form นะคะ หลักๆ แล้วโดยทั่วไปเนี่ยเราจะสามารถแบ่งออกได้เป็น 4 รูปแบบนะคะ รูปแบบของคำในภาษาอังกฤษนะคะ แบ่งออกได้เป็นทั่วไปนะคะ แบ่งออกเป็น 4 รูปแบบคือ 1 นะคะ เป็น noun form นะคะ ก็คือเป็นในรูปนามนะคะ รูปนามเป็นคำนามนั่นเอง 2 คือ verb form นะคะ verb form ก็คือกริยานะคะ กริยา รูปกริยา นะคะแล้วก็อันที่ 3 นะคะ adjective คือรูปคุณศัพท์ รูปคุณศัพท์นะคะก็คือจะเป็นคำคุณศัพท์เนี่ยคือเป็นคำที่ให้แบบรายละเอียดเกี่ยวกับคำนาม หรือว่าขยายคำนามอธิบายอะไรที่เกี่ยวกับคำนามนะคะแล้วก็อันที่ 4 นะคะคือ adverb นะคะคือรูปกริยาวิเศษณ์นะคะ รูปกริยาวิเศษณ์นะคะก็คือจะทำหน้าที่ขยาย adverb ขยาย adjective ได้นะคะหรือว่าขยายตัว ขยาย verb นะคะขยาย verb ขยาย adverb ขยาย adjective ได้นะคะตัว adverb เนี่ยนะคะก็คือหลักๆแล้วเนี่ย word form นะคะจะแบ่งออกเป็น 4 รูปแบบด้วยกันตามนี้นะคะคือ 1 นะคะ noun form นะคะเป็นรูป noun เป็นรูป verb 2 นะคะแล้วก็เป็น adjective นะคะแล้วก็เป็น adverb นะคะเป็น 4 รูปแบบนี้นะคะทีนี้มาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะยกตัวอย่างให้ดูนะคะแบ่งออกเป็น 4 รูปแบบนะคะ 1 verb 2 noun 3 adjective 4 adverb นะคะยกตัวอย่างให้อย่างเช่นคำว่า add นะคะ add เนี่ยแปลว่าอ่านว่า add นะคะ add แปลว่าบวกนะคะบวกเพิ่มเติม นะคะหรือว่าเสริมนะถ้าเกิดว่าเป็นคำนามนะคะเราจะกลายเป็นคำนี้ค่ะ Addition นะคะสังเกตคือเติมอะไรเข้าไปคะตัวนี้นะคะอันนี้คือสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาแต่ความหมายของมันนะคะแปลว่าการบวกนะคะมันก็คือยังมีเค้าโครงเดิมความหมายเดิมอยู่นะคะนั่นคือเรื่องของการบวกการเพิ่มเติมนะคะก็คือ addition เนี่ยก็คือแปลว่าการบวกนะคะการเพิ่มเติมสิ่งที่เสริมเข้าไปนะคะแต่ถ้าเป็น adjective นะคะมันจะอยู่ในรูปนี้ค่ะ additional นะคะ additional นะคะนั่นคือเติม nal nal เข้าไปนะคะ nal เข้าไป n ตัว al นะคะเพิ่มเติมจากตัว noun นะคะAdditional นะคะก็คือกลายเป็นว่าความหมายของมันคือแปลว่าที่เพิ่มเติม พอเป็น adverb นะคะมันจะเป็นคำนี้ค่ะ Additionally นะคะ additionally นะคะก็คือเป็นการเติมตัว ly ขึ้นไปนะคะ ly เพิ่มเติมจากที่เป็น additional นะคะ ทีนี้ความหมายมันก็จะแปลว่านอกจากนี้นะคะนอกจากนี้ เนี่ยนะคะคือ word form นะคะจากคำคำเดียวเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนนะคะหน้าที่ได้โดยการที่เติมคำข้างหน้าหรือคำข้างหลังนะคะทีนี้ยกตัวอย่างให้อีกอันหนึ่งนะคะสมมุติว่าคำที่เรารู้จักดีนะคะคือคำนี้ ซึ่งมันอยู่ในรูปของ adjective นะคะ beautiful นะคะ beautiful เนี่ยแปลว่าสวย ที่สวยงามนะคะ แปลว่าสวยงามนะคะ ทีนี้ถ้าอยู่ในรูปของ noun นะคะ อยู่ในรูปของ noun เนี่ย มันจะกลายเป็นคำนี้ค่ะ beauty นะคะ beauty นะคะ แปลว่าความสวยงาม แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในรูปของ verb นะคะ มันจะเป็นคำนี้ beautify นะคะ beautify ก็คือแปลว่าทำให้สวยงามนะคะ หรือถ้าเกิดอยู่ในรูปของ adverb นะคะ ก็คือจะเป็น beautifully นะคะ คือเป็นการเติม ly เข้าไปจาก adverb จาก adjective นะคะ แปลว่าอย่างสวยงาม อันนี้คือหน้าที่ของคำในแต่ละคำเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าเค้าโครงความหมายเนี่ยมันยังคงความหมายเดิมอยู่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ยกตัวอย่างให้อีก verb นะคะ verb noun แล้วก็ adjective นะคะ adverb นะคะ มีทั้งหมด 4 ฟอร์มด้วยกันนะคะ verb noun adjective adverb นะคะอย่างเช่นคำว่า create นะคะ create เนี่ยแปลว่าสร้างนะคะ เป็น verb แปลว่าสร้าง ถ้าเกิดเป็น noun นะคะ จะกลายเป็น creation นะคะ creation นะคะ คือการสร้าง แต่ถ้าเกิดว่าเป็น adjective นะคะ creative creative นะคะ แปลว่าที่สร้างสรรค์ ถ้าเป็น adverb นะคะ ก็คือ creatively นะคะ creatively นะคะ ก็คือแปลว่าอย่างสร้างสรรค์นะคะ create นะคะ creation creative นะคะ creatively นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะว่าหน้าที่ของคำเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ความหมายมันก็คือจะแบบปรับเปลี่ยนไปตามหน้าที่นะคะของมันนะคะ ยกตัวอย่างให้อีกคำหนึ่งอย่างเช่นคำว่า deep นะคะ deep เนี่ยเป็น adjective นะคะ แปลว่าลึกนะคะ หรือว่าแบบลึกซึ้งก็ได้นะคะ ลึกซึ้ง ถ้าเกิดเป็น adverb นะคะ ก็คือเป็น deeply นะคะ deeply คือเป็นการเติม ly เข้าไป แปลว่าอย่างลึกซึ้งนะคะ หรือถ้าเป็นคำนามนะคะ คำนามนะคะ มันจะเป็นคำนี้ค่ะ depth นะคะ depth นะคะ ซึ่งเห็นไหมรูปแบบเปลี่ยนไปเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ยังคงแบบ de มี p อยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือแปลว่าความลึกนะคะ ความลึก แต่ถ้าอยู่ในรูปของ verb นะคะ มันจะเป็นคำนี้ค่ะ deepen นะคะ deepen นะคะ แปลว่าทำให้ ลึกซึ้ง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ word form นะคะที่ ทำให้เรารู้ว่าแต่ละคำเนี่ยมันมีหน้าที่อะไร สิ่งที่อยากจะให้สังเกตนะคะว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคำไหนเนี่ยเป็นหน้าที่อะไรถ้าเกิดสมมติเราไม่รู้จากคำคำนั้นนะคะ สิ่งมันก็จะมีข้อสังเกตอยู่นะคะว่าอย่างเช่นว่าถ้าสมมติว่ามีการเติม ly เราก็จะเดาได้ว่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็น adverb นะคะ หรือถ้าเกิดเป็น ion นะคะ ก็จะเป็น noun หรือถ้าเกิดว่า tive อย่างเงี้ย tive อย่างเงี้ย มันก็จะ แนวโน้มว่าเป็น adjective นะคะ ก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันในคลิปต่อไป